สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันในวิชานี้ จุดประสงค์การเรียนรู้ของชั่วโมงนี้นะครับก็คือการเขียนและอ่านทศนิยม2ตำแหน่งที่ระบายสีหรือส่วนที่แลเงาของรูปที่แบ่งเป็น100ส่วนเท่ากัน 2 สื่อสารสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สมมุติว่า ถ้าครูมี ตารางแล้วก็ส่วนที่ระบายสีมาให้นักเรียนจะอ่านอย่างไรให้เป็น ทศนิยม แต่ก่อนอื่นเรามาดูก่อนดีกว่าว่าเราจะอ่านทศนิยมอย่างไร การอ่านทศนิยมตัวเลขที่มีจุดทศนิยมก็คือการอ่าน ตามตัวที่เขียนเป็นตัวหนังสือถ้า ตัวเลขหน้าจุดไม่เป็นศูนย์ให้อ่านเป็นแบบจำนวนนับได้เลย หลังจุดทศนิยมให้อ่านแบบเรียงตัว อ่านยังไงล่ะ เรามาดูเช่น สมมุติว่า ครูมีรูปให้หนึ่งรูป รูปของครูเนี่ย แบ่งเป็น10ส่วนที่เท่าๆกัน และครูระบายสีไป3ช่อง ครูจะอ่านเศษส่วนนั้นว่าอย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอกถ้านักเรียนยังมองไม่เห็นภาพครูจะส่งภาพขึ้นให้ นักเรียนเห็นภาพแล้วนักเรียนสามารถตอบได้หรือไม่ อันนี้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งถ้าเป็น10ช่อง10ช่องก็คือ ทศนิยม1ตำแหน่งถ้าเป็น ทศนิยม2ตำแหน่งต้องมีทั้งหมด กี่ส่วน100ส่วน ครูระบายสีไป3ช่องใน10ช่องแสดงว่า ครูเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าอย่างไรเศษ3ส่วน10ถูกไหมซึ่งส่วน10เนี่ยเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง เป็นทศนิยม1ตำแหน่ง ฉะนั้นหนูเขียนเป็นทศนิยมได้ว่าอย่างไร 0.3 เยี่ยมไปเลย มาดูสิถ้านักเรียน <coughs> เห็น เป็นทศนิยม อยากได้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งครูกำหนดรูปมาให้เอาเป็นรูป ครูมีรูปมาให้แชร์ แบ่งเป็น100ส่วนที่เท่าๆกันครูระบายสีมาทั้งหมด40ช่อง อ่ะ ครูเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าอย่างไร ครูระบายสีมา40ช่องจาก100ช่องแสดงว่าครูเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า40ส่วน100อ่ะเมื่อเขียนเป็นเศษส่วนได้แล้วอยากรู้เป็นทศนิยม ส่วนร้อยเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งจำได้ไหม ส่วน10เป็น1ตำแหน่งส่วนร้อยแน่นอนจะต้องเป็นกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งเมื่อหนูรู้แล้วว่าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งแล้วหนูจะเขียนได้ว่าอย่างไร ส่วนที่ระบายสีคือส่วนที่40ช่องถูกไหม เมื่อหนูระบายสี40ช่องหนูก็จะได้เขียนเป็นทศนิยม2ตำแหน่งได้ว่า 0.40 เฮ้ยหรือ 0.40 0.40 หรือ 0.40 อ้าวไหนมีใครสงสัย อ้าว 0.40 หรือ 0.40 อ้าวให้คิดให้เวลาคิด5วิ 0.40 อย่างที่ครูบอกไปตอนแรกไงครับว่า ตัวเลขหน้าจุดให้อ่านเป็นจำนวนนับได้เลยส่วนตัวเลขหลังจุดให้อ่านแบบเรียงตัวถ้ามี4กับ0ให้อ่าน40ถ้ามี5 6ก็ให้อ่าน5 6อย่าอ่านว่า40อย่าอ่านว่า56แบบนี้ไม่ใช่นะครับการอ่านทศนิยมหลังจุด เรามาดูซิว่าลูกบอลลูกนี้ จะเสกมาหน้าไหน ฟึบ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 นี่ได้มาแล้ว หน้านี้ มีทั้งหมดกี่ช่อง100ช่องถูกไหม100ช่อง ระบายสีมาทั้งหมดกี่ช่องให้เวลานับ3วิ เขา ระบายสีมาทั้งหมด91ช่องเป็นงานนับไวมาก หนูก็ดูเลขสิ เมื่อระบายสีกลับ มาแล้ว หนูเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าอย่างไรหนูลองเขียนเศษส่วนหน่อยสิ เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าอย่างไร มีทั้งหมดกี่ส่วน100ส่วนแสดงว่าส่วนต้องเป็น100อ้าวแล้วส่วนที่แรงเงาส่วนที่ระบายสีล่ะมีทั้งหมดกี่ช่อง91ช่องครับหนูก็เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษ91ส่วน100ถูกต้องแล้วถ้าหนูอยากเขียนเป็นทศนิยมล่ะ ทศนิยมหนูจะเขียนได้ว่าอย่างไรทศนิยมหนูล่ะ ทศนิยมหนูเป็นกี่ตำแหน่งนะส่วนร้อยอ่ะส่วนร้อยต้องเป็นกี่ตำแหน่ง คือ2ตำแหน่งถูกต้องเป็น2ตำแหน่งอ้าวหนูลองเขียนซิ91ส่วนร้อยเขียนเป็นทศนิยม2ตำแหน่งได้ว่าอย่างไรเดี๋ยวลองเขียนซิ91ส่วนร้อยก็เป็น 0.91 no 0.91 ถูกต้องต้องอ่านแบบเรียงตัวอ่านเป็น 0.91 นะครับ ถ้านักเรียน ยังสงสัยอยู่หนูสามารถนำสื่อที่ครูผลิตขึ้นมาเนี่ย มา เรียนรู้เพิ่มเติมได้นี่มีหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น ทศนิยม2ตำแหน่ง มีหลายรูปแบบมาดูรูปนี้กันดูดีกว่า มีส่วนที่แรงเงาทั้งหมดกี่รูปเอ่ย3รูป แล้วแบ่งเป็นกี่ช่องล่ะครู แบ่งทุกรูปแบ่งเป็นกี่ช่องครับลองดูซิ ทุกรูปแบ่งเป็น100ช่อง100ช่องเหรอ100ช่องแบ่งเป็น100ช่องล่ะ ทุกรูปไหมทุกรูปแล้วระบายสีทั้งหมดกี่ช่องครูให้เวลานับ10วินาที เริ่ม ระบายสีไป246ช่องครับครูเก่งมากแล้วเราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าอย่างไรล่ะเศษส่วนลองดูซิ เศษส่วน246ส่วนอะไรแบ่งเป็นกี่ส่วนที่เท่ากัน100หนูก็ได้เป็น246ส่วน100เก่งมากแล้วเขียนเป็นทศนิยมล่ะส่วน100ทศนิยมกี่ตำแหน่ง กี่ตำแหน่งล่ะครู ก็ ส่วน100ก็ต้องเป็น2ตำแหน่งไงล่ะ2ตำแหน่ง แล้วทศนิยมจะเขียนยังไงล่ะครู2ตำแหน่ง หนู246ช่องถูกไหมที่เราระบายสีไปหนูก็นับ จากตำแหน่งท้ายสุด เลื่อนมา2ตำแหน่ง หนูจะใส่จุดทศนิยมตรงระหว่างเลขอะไรกับเลขอะไร ถูกต้องระหว่างเลข2กับเลข4แล้วเราจะอ่านทศนิยมนั้นว่าอย่างไรล่ะ นี่ เลขระหว่างเลข2กับเลข4ใช่ไหมแล้วอ่านทศนิยมนี้ได้ว่าอย่างไร หน้าจุดทศนิยมให้อ่านเป็นจำนวนนับได้เลย ก็คือเลข 2 หลังจุดก็คือ 4 6 แสดงว่าทศนิยมนี้อ่านว่า 2.46 ถูกต้อง เย้ เมื่อหนูอ่านเป็นแล้ว ครูจะให้ลองทำใบงานดู บททดสอบนี้ไม่ยาก เดี๋ยวครูจะขึ้นให้ แล้วให้นักเรียนลองทำดู มีใครสงสัยไหม ถ้ามีใครสงสัยหรือว่าอยากเรียนรู้เพิ่มเติม หนูสามารถมาเอาสื่อชิ้นนี้ได้กับคุณครู ครูให้ยืมนะ ไม่ได้ให้เลย แล้วใช้อย่างทนุถนอมด้วย เพราะว่ามันบอบบางมาก เหมือนครูนี่เอง <laughs> การอ่านทศนิยม อ่านอย่างไร ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ การอ่านทศนิยมให้อ่านอย่างไร จำนวนหน้าจุดอ่านอย่างไร จำนวนหลังจุดอ่านอย่างไร หนูลองตอบครูซิเก่งมาก จำนวนหน้าจุดให้อ่านเป็นจำนวนนับ ส่วนจำนวนหลังจุดให้อ่านแบบเรียงตัว เช่น 1.56 เราไม่อ่าน 1.56 นะ เราอ่าน 1.56 หลังจุดทศนิยมให้อ่านแบบเรียงตัวไปเลย ไม่ว่าจะเป็น 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง หรือ 3 ตำแหน่ง 4 ตำแหน่งด้วย กี่ตำแหน่งก็แล้วแต่หลังจุดทศนิยมให้อ่านแบบเรียงตัว ถ้าหน้าจุดทศนิยมให้อ่านเป็นจำนวนนับ สำหรับวันนี้ ขอจบลงเพียงเท่านี้เรื่องการอ่านทศนิยม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ